สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำวุ้นนะคะวุ้นลูกตาลอ่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม อยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ส่องกล้องหน่อยค่ะ เป็นยังไงคะทรงผมใหม่นะคะวันนี้ <laughs> วันนี้ไปดัดผมมาใหม่ค่ะ ร้านชมพูบิวตี้นะคะ วุฒากาศ 57 นะคะ ดัดดีนะลอนดีค่ะ ลอนอยู่นานค่ะ ทนนานค่ะ แล้วก็สวยงามนะคะ ถ้าผ่านมาอย่าลืมแวะมานะคะ วุฒากาศ 57 ค่ะ ร้านชมพูบิวตี้ค่ะ ตอนนี้เรามาทำวุ้นกันดีกว่า วุ้นลูกตาลอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกดกล้องลงสักนิดนะคะ เปิดไฟก่อนนะคะ กดกล้องลงสักนิดนะคะ เพื่อให้เห็นชัดๆค่ะ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ทำอาหารกินเองนะคะ คุณผู้ชม ในกระทะของเรานะคะจะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ กับวุ้นนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ละลายนะคะ ให้น้ำตาลละลาย วุ้นละลายแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะ ขณะที่รอวุ้นเดือดนี้นะคะ เราก็จะมาดูลูกตาลนะคะ อันนี้เป็นลูกตาลของเรานะคะ ลูกตาลอ่อนนะคะ ซื้อมาสดใหม่นะคะ แล้วก็มาปอกทำความสะอาดให้ดีนะคะ จากนั้นนะคะ ก็มาหั่นเป็นเต๋าค่ะ อย่างนี้ค่ะ วันนี้เราใช้ลูกตาล3ลูกนะคะ หอมนะคะ เอาละค่ะ ปุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเดือดพล่านนะคะ เอาแค่ปุดๆพอค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกรองวุ้นนี้นะคะ ผ้าขาวบางนะคะ นี่เป็นผ้าขาวบางค่ะ เห็นชัดๆนะคะ กรองวุ้นนะคะ วุ้นเราไม่ต้องให้เดือดพล่านนักนะคะ ให้เดือดปุดๆพอ ปิดไฟค่ะ ปุดๆใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะกรองวุ้นนะคะ คุณผู้ชมสนใจผ้าขาวบางนะคะ การเย็บผ้าขาวบางก็เข้าไปดูได้นะคะ ดูได้จากช่องเย็บด้วยมือของนิชานันท์ตันงามนะคะ ครูนิชานันท์ตันงามสอนเองนะคะ เย็บด้วยมือนะคะ จากนั้นนะคะ ถอยไปนิดนึงค่ะ เพื่อเห็นชัดๆค่ะ เราก็จะเอาผ้าขาวบางนี้ออกนะคะ กรองวุ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ กรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็จะใส่ลูกตาลนี้ลงไปนะคะ ผสมไปในวุ้นค่ะ อย่างเงี้ยเราก็นำไปหยอดนะคะ หยอดค่ะ วันนี้เราจะหยอดในถ้วยใหญ่นี้นะคะ แล้วก็หยอดในถ้วยของถ้วยตะไลอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นวุ้นที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหยอดให้ดูก่อนนะคะ ถ้วยใหญ่อย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ประมาณค่อนถ้วยนะคะ เนี่ยอย่างนี้นะคะ แล้วตั้งไว้ให้เขาทำไมคะ ให้เขาอยู่ตัวค่ะ ให้เขาเย็นค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตั้งเอาไว้ที่เหลือเดี๋ยวจะหยอดให้หมดนะ ทีนี้มาดูว่าที่เราหยอดเนี่ยมันแห้งแล้วนะคะ ใส่ถ้วยตะไลนะคะ เนี่ยแห้งแล้วนะคะ เนี่ย ขาวสวยนะคะ หอมมากเลยค่ะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ เนี่ยค่ะ พอแห้งแล้วจะเป็นอย่างนี้สวยค่ะ นะคะ อันนี้ใส่ถ้วย นะคะ ทำได้หลายแบบค่ะ ถ้วยนี้เราจะ ก็เรียกว่าเราจะใส่ถ้วยพิมพ์ยังไงก็ได้ค่ะ อันนี้หยอดถ้วยใหญ่เพราะเดี๋ยวจะไปแจกบ้านละถ้วยค่ะ นะคะ อันนี้เที่ยวถ้วยเล็กกันนะคะ เป็นสีถ้วยนะคะ อย่างเงี้ยแห้งแล้วนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟทั้งอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มีส้อมอันหนึ่งนะคะ ต้องกินในถ้วยถึงจะอร่อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของฝันของฝากนะคะ คุณผู้ชม เห็นไหม สวยงามนะคะ ถาดเล็กๆค่ะ นะคะ ใส่บาตรก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้วุ้นลูกตาลอ่อนนะคะ ของเราก็ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม ไอพิมพ์นี้คุณผู้ชมจะชอบแบบไหนนะคะ เชิญตามใจชอบเลยค่ะ เลือกพิมพ์ได้เลยนะคะ หยอดถ้วยตะไลหยอดถ้วยหยัก หยอดเป็นถาด หยอดเป็นถ้วยแบบนี้ได้หมดนะคะ อันนี้ดีนะคะ ใหญ่ดี <laughs> ง่ายดีค่ะ เร็วรวดเร็วทันใจ หยอดเป็นถ้วยกระจิบก็ได้นะคะ รูปแบบสามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำอาหารกินเองนะคะ คุณผู้ชม อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์แชร์ให้เรานะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ คุณผู้ชม ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ติดตามด้วยนะคะ